สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Satima Tongkoonwong นะคะ วันนี้จะมาสอนการใช้ stupit box ค่ะ ค่ะ เริ่มจากการเปิดเครื่องนะคะ เพื่อนเอามือกดปุ่มที่บนขวาค่ะ แล้วกดแช่ค่ะ กดแช่นะคะ ค่ะแล้วปล่อยค่ะ ค่ะ ขึ้นเพนกวินสองตัวนะคะ ก็แสดงว่าโปรแกรมได้ถูกเปิดแล้วค่ะ เครื่อง stupit box ได้ถูกเปิดแล้วค่ะ ค่ะ ขึ้นว่า Pipo ค่ะ เป็นแท็บ เอ่อ เป็น stupit box คุณภาพดีนะคะ Pipo ค่ะ รอสักครู่นะคะ เครื่องกำลังประมวลผลอยู่ค่ะ ค่ะ เครื่องกำลังประมวลผลอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ ต่อไปนะคะ กด กด Enter ค่ะ ที่คีย์บอร์ด กด Enter ที่คีย์บอร์ดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการปลดล็อกหน้าจอเดให้เอามือไปสัมผัสที่กุญแจค่ะ แล้วเลื่อนไปทางขวาค่ะ ค่ะ แล้วเข้าไปที่ เราจะมาเช็คว่าเน็ตติดหรือเปล่านะคะ ไปที่ Wi-Fi ค่ะ ไปที่ Wi-Fi สีฟ้าค่ะ ตรงมุมล่างขวาค่ะ Wi-Fi สีฟ้ามุมล่างขวาค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วคลิกที่ เค ยู เค พี เอส ค่ะ ค่ะ แล้วไปคลิกที่ Wi-Fi ค่ะ ค่ะ Wi-Fi เปิดแล้วนะคะ ให้กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ สามเหลี่ยมด้านล่างค่ะ ค่ะ แล้วไป ไปที่ปุ่มตรงกลางค่ะ เราจะเข้าไปเรียนรู้โปรแกรมต่างๆกันนะคะ โปรแกรมแรกที่เราจะเรียนรู้คือ Browser ค่ะ คลิกไปที่ Browser ค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ เป็นรูปโลก ค่ะ เราจะมาลองใช้ เอ่อ เบราว์เซอร์นี้ค่ะ เอาไว้ search หาข้อมูลต่างๆค่ะ อย่างเช่นเข้า Google ค่ะ ลอง ลองคลิก search หาข้อมูลค่ะ ว่าจะหาข้อมูลอะไร ลองเอามือไปคลิกที่ปุ่ม แล้วก็ search หาข้อมูลค่ะ ลองพิมพ์ที่แป้นคีย์บอร์ดค่ะค่ะ เปลี่ยนภาษาได้นะคะค่ะ เพื่อนพิมพ์ว่าผลไม้ค่ะ แล้วก็ลอง search หาดู ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ ข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้มากมายค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้มากมายนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ ปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เข้าสู่ เอ่อ เมนูหลักตรงกลางค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้ Facebook กันค่ะ ให้คลิกเข้าไปที่ Facebook ค่ะ ค่ะ Facebook นะคะ ก็เป็นโปรแกรมเอาไว้ ดูความเคลื่อนไหวของคนอื่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โปรแกรมเอาไว้แชทกับเพื่อนนะคะ ค่ะ ลองเลื่อนเลื่อนไปค่ะ ค่ะ ภาพอาจจะยังไม่ค่อยชัดอ่ะค่ะ โอเคค่ะ ออกค่ะ กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ อ่า ไปที่ปุ่มตรงกลางเพื่อเข้าเมนูหลักค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้โปรแกรมที่ชื่อว่า เอ่อ stupit box ชื่อว่า เอ่อ Gmail ค่ะ เข้าไปที่ Gmail ค่ะ เราจะมาเช็คข้อความกันหน่อย อ้าว นี่คือข้อความที่เข้ามานะคะ ลองคลิกเข้าไปค่ะ ลองคลิกเข้าไปสักหนึ่งอันนะคะ ค่ะ กำลังประมวลผลนะคะ ค่ะ นี่ก็คือข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับข้อความของใน Gmail ค่ะ ค่ะ กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เข้าสู่เมนูหลักค่ะ ตรงกลาง เราจะไปเข้า เอ่อ King Office กันค่ะ King Office อยู่มุมล่างสุดค่ะ ค่ะ ให้กด เอ่อ King Office เนี่ยค่ะ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้พิมพ์ Word พิมพ์ พิมพ์ใช้ทำ Word PowerPoint ได้ค่ะ เอ่อ ให้กดปุ่มบวกข้างบนค่ะ ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม New Document ค่ะ เราจะมาทำ PowerPoint กันนะคะ ให้คลิกอันที่สามค่ะ เป็น Blank Present เป็น PowerPoint นะคะ ค่ะ ให้ดับเบิลคลิกที่ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกสองครั้งค่ะ แล้วลองพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ตัวอักษรอะไรไปก็ได้ค่ะ พิมพ์ที่คีย์บอร์ดนะคะ เพื่อนพิมพ์คำว่า มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็กดคลิกไปที่ตัว A ค่ะ อยู่ข้างบนค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ มีให้เลือกนะคะ แต่งเติมสี background เหมือนในคอมเลยค่ะ ค่ะ กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ เอ่อ เข้าเมนูหลักค่ะ ตรงกลาง ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้โปรแกรมที่เรียกว่า ไลน์ ค่ะ เลื่อน เลื่อนไปทางขวาค่ะ เลื่อนไปทางนี้ค่ะ ไปทางนี้ค่ะ ค่ะ ไลน์ นะคะ อยู่ข้างบนค่ะ โปรแกรม ไลน์ นะคะ ก็ไว้แชทกับเพื่อนค่ะ ลองกดเข้าไปหาเพื่อนคนนี้ค่ะ อ่า แล้วลองส่งสติกเกอร์ให้เขาค่ะ ใช่ โปรแกรมนี้เอาไว้ แชท ใช่ โปรแกรมนี้เอาไว้แชท ไว้ส่งข้อมูลต่างๆนะคะ ออกค่ะ Facebook แล้ว ไลน์ แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ลองเข้าสู่หน้าจอหลักค่ะ เราจะไปดูโปรแกรมที่เรียกว่า YouTube กันค่ะ เลื่อนสไลด์ไปทางขวาค่ะ เราจะไปที่ YouTube กันค่ะ รอสักครู่นะคะ เน็ตหอไม่ค่อยดีค่ะ เราลอง search หาเนื้อเพลงได้ค่ะ กด search เลยค่ะ ค่ะ ไม่บอก เพื่อน search หาเพลงคำว่าไม่บอกเธอนะคะ ลองคลิกเข้าไปค่ะ รอสักครู่ค่ะ รอสักครู่นะคะ เน็ตกำลังจะประมวลผลค่ะ แล้วเพลงที่เราชอบเราก็จะได้ฟังเพลงค่ะ เน็ตอาจจะอืดๆนิดนึง เน็ตอาจจะอืดๆนิดนึง แต่นี่คือการใช้ Stupid Box ในการเข้า YouTube ค่ะ นี่คือลองคลิกจิ้มไปที่หน้าจอค่ะ ค่ะ มันกำลังกำลังโหลดอยู่นะคะ เป็น YouTube ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เน็ตหออืด ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจนี่คือเล่นได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเข้า เอ่อ กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ เราจะไปเข้า เอ่อ เข้าสู่เมนูหลักค่ะ เราจะไปเข้าเลื่อนสไลด์ไปทางขวาค่ะ เราจะต่อไปเราจะไปเข้าที่ เอ่อ ฟรีทีวีค่ะ ทีวีไทยแลนด์ คลิกเข้าไปเลย โปรแกรมนี้ แอปนี้ก็คือสามารถดู ดูกด back กลับค่ะ ทีวีไทยแลนด์นี่คือก็ดูสิ่งต่างๆได้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละคร ซีรีส์ ข่าว กำลังใช้เวลาโหลดค่ะ เราเลือกละครไทยก็แล้วกันค่ะ ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เวลาในการโหลดสักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ก็คือการเข้าลอง อ่า นี่คือการเข้าโปรแกรม อ่า ลองคลิกย้อนกลับค่ะ นี่ค่ะ ก็คือการเข้าโปรแกรมนะคะ กลับสู่หน้าจอหลักค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของการใช้ Stupid Box ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่ให้มาให้เราสอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ